แฟนที่ทะเลาะกันนะครับ วันนี้เขาคิดยังไงกับเรานะครับคำพยากรณ์นี้มีผลในเจ็ดวันนะครับ ใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับแสดงว่าจักรวาลจัดสรรให้คุณได้เจอนะครับ เพราะฉะนั้น นะฮะก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์นะครับกดหัวใจกดแชร์นะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆและนะครับติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยสำหรับคนที่เจอกันครั้งแรกกด save ไว้หน่อยก็ดีนะเพราะว่าอาจารย์อัพคลิปทุกวันนะครับ นะสนใจดูดวงกับอาจารย์นะครับอย่างละเอียดนะเปิดดวงอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเคาะลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันมาได้เลยสำหรับคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถ เข้าไปที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มได้เลยนะครับโอเคนะฮะ อาจารย์จะจับไพ่ขึ้นมาสามใบมีไพ่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสาม นะครับให้เลือกนะครับตั้งจิตอธิษฐานและเลือกมาหนึ่งหมายเลข หนึ่ง สอง หรือสาม ถ้าเลือกแล้วไปชมกันครับ อธิษฐานให้ดีนะสำหรับคนที่จับหมายเลขหนึ่งครับ อธิษฐานดีๆนะครับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งทะเลาะกันเนี่ยตอนนี้แฟนเขาคิดยังไงกับเรานะครับ ทะเลาะกันไปละนี่นะฮะ ตอนนี้แฟนเขาบอกว่า อย่าเพิ่งมายุ่งนะครับเขาอยากจะอยู่คนเดียวนะ เออนะ อยากจะอยู่คนเดียวอยากจะลอง ดูว่าเออเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งต่อไปนะครับ นะเพราะฉะนั้น ในไพ่ใบนี้ The Hermit นะครับหมายถึงเขาอยากอยู่คนเดียวเขาอยากทบทวนนะครับว่าที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันเกิดจากอะไรแต่เชื่อว่านะครับไม่นานเขากลับมาครับ นะพอได้ไพ่ที่ดีนะครับ โอเคนะครับเพราะนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานนะนะครับขอให้ เขากลับมานะครับยังไงก็อย่าใจร้อนนะครับมาดูครับ ใครที่เลือกหมายเลขสองครับมาครับ ได้ไพ่อะไรหนอมาดูกันครับ ได้ไพ่เก้าถ้วยนะครับ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าอะไรนะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ตัวคุณเองกับเขาเนี่ยนะครับนะนะ เขาก็เดี๋ยวเขาก็มาง้อแหละเก้าถ้วยเนาะนะครับเขาก็ประมาณว่า เขาก็งอนอยู่อะนะครับงอนคุณนิดๆหน่อยๆนะครับเขาอยากให้คุณมาง้อนะนะครับแค่ง้อเขาก็คืนดีแล้วว่าโอ้ยินดีด้วยนะฮะ ใครได้หมายเลขสองเนาะนะทะเลาะกันแล้วเขาก็อยากให้เรามาง้อเขาชอบความหวานของคุณนะครับโอเค นะครับ ใครที่เลือกหมายเลขสามมาครับอาจารย์จับสดเลยนะเนี่ยนะครับ จะพยายามไม่ตัดนะครับ โอเคมาครับเลือกหมายเลขสามใช่ไหม มาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โห ได้ไพ่ อัศวินถือดาบนะครับ คุณต้องง้อแล้วแหละ อันเนี้ยคือเขาคุณต้องง้อจริงๆนะครับ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ผิด นะครับนะเพราะฉะนั้นเขาขอแค่คุณมาง้อก็โอเคแล้วนะครับ นะไม่ใช่แค่งอนแต่โกรธนะครับ แต่อยากให้คุณมาง้อแค่นั้นเอง ขอแค่คุณง้อก็จบนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะคล้ายหมายเลขสามไหมไม่ใช่หมายเลขสามคือเขาแค่งอนนะครับ อันเนี้ยเขาไม่พอใจเขาโกรธเลยนะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีถ้าคุณไม่ไปง้อเขาเขาก็มีโอกาสที่จะไปได้เหมือนกันนะ เพราะนั้นแล้วนะครับ อาจารย์อยากจะฝากไว้ว่านะ คนเราเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันได้ครับนะแต่ขอให้ง้อกันคิดถึงวันเก่าๆที่เราได้รักกันนะ นะครับแล้วก็จะดีขึ้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อวยพรให้ทุกคนได้พบสิ่งดีและ ง้อกันประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ